สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox Moodeng Fruit กันเลยนะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มเพชรในเกมสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็เห็นน้องๆขอกันมาคลิปนี้ก็เลยจัดให้นะฮะ แต่ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็มีร้านมาแนะนำครับ dzeedshop ร้านรับกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Vanguard Map Fish และมีบริการรับเติม Robux ด้วยมีรหัส Blox Fruits และ map Fish ขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฟาร์มเงินฟาร์มเพชรสำหรับมือใหม่กันเลยดีกว่านะฮะก็สำหรับมือใหม่คนไหนที่เพิ่งมาเล่นนะฮะอาจจะยังไม่มีอาวุธโหดๆหรือว่าพลังโหดๆนะฮะเราก็ใช้ผลควันไม่ก็ผลทรายไปก่อนนะครับผล smoke แล้วก็ผล sand นะครับเนี่ยมันจะสามารถสุ่มได้ในร้านค้าเกาะแรกตรงนี้เลยนะคูบานะครับแล้วก็สุ่มเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะฮะพอเราได้แล้วเราก็ฟาร์มเวลก่อนเลยนะผู้ชมนะฮะฟาร์มเวลแล้วก็อัพ status ค่า Devil Fruit ให้ได้ 50,000 ก่อนถึงจะออกไปฟาร์มเพชรได้นะครับนี่ต้องมีประมาณสักประมาณ 50,000 stat ก่อนหรือไม่ก็เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ฮะพอเรามีสักประมาณ 50,000 แล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็เอาผลควันกับผลทรายเนี่ยไปฟาร์มที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกตรงนู้นนะฮะมันจะเป็นเกาะใกล้เกาะทหารเรือนะครับเราก็เดินทางมาที่นี่นะฮะ พอเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับเราก็จะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีสลัมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เปิดบ่อทรายบ่อควันนะครับเนี่ยเปิดไปเลยครับเนี่ยถ้ามันมีบ่อใช่ไหม ฟาร์มตรงนี้ได้เพชรเยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชมแต่ไม่แน่ใจว่าได้เพชรขนาดไหนนะฮะเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 3,000 เพชรไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือว่าตรงนี้เนี่ยฟาร์มดีอยู่ฮะ ก็เปิดฟาร์มเรื่อยๆใครที่มีบ่อควันบ่อทรายนะครับนี่ฮะแล้วก็อัพ status เรื่อยๆนะครับมันจะได้แรงยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่เลยก็คือเกาะโรงงานนะครับนี่ฮะ มันจะเป็นเกาะที่มี room นะคุณผู้ชมให้เรามาที่นี่นะครับผม มาที่นี่ปุ๊บนะครับเราก็จะสังเกตว่ามันจะมี monster อยู่ตรงนี้นะ เปิดเลยครับบ่อทรายบ่อควันเปิดตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมใครที่มีบ่อทรายบ่อควันนะครับนี่ นะฮะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะได้เพชรเยอะกว่าตรงสลัมเยอะเลยนะฮะได้เพชรเยอะกว่านะคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าเยอะกว่าหรือไม่ผมขอดูก่อนนะฮะ น่าจะได้เยอะกว่านะคุณผู้ชมเยอะกว่านิดนึงนะฮะนี่ฮะใครที่แบบว่ามาเล่นใหม่ๆฟาร์ม status ก่อนเลยนะ Devil Fruit อัพทั้งหมดเลยนะพอมันได้เพิ่มมาแล้วมันได้เพิ่มมาแล้วก็ยิ่งอัพไปเรื่อยๆให้มันโหดยิ่งขึ้นนะผู้ชม พอเรารู้ว่าเราโหดยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับหรือว่ามี Devil Fruit 100,000เนี่ยให้เราเปลี่ยนไปฟาร์มเกาะอีเวนต์ได้ครับนี่ ไปแล้วครับเกาะอีเวนต์นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนเก่งหรือว่าคนไม่เก่งหรือว่ามือใหม่เนี่ยนะฮะฟาร์มได้เหมือนกันครับผมแต่แนะนำให้มาตอนเลเวลหรือว่า status ผลควันเนี่ยสัก 100,000ไม่ก็ 200,000 ต้นไปฮะนี่ฮะ แล้วเราก็เปิดฟาร์มเลยครับบ่อควันบ่อทรายตรงนี้นะเปิดให้โดน toji ทุกตัวเลยนะครับผมอนาคตอาจจะเปลี่ยนอีเวนต์นะครับนี่ฮะ โอเคแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ได้เยอะสุดนะคุณผู้ชมนะผมได้56ล้านเนี่ยโอ้โหบอกเลยตรงเนี้ยฟาร์มดีสุดแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะคุณผู้ชมอ่ะก็สำหรับมือใหม่คนไหนที่แบบว่าอยากจะหาอาวุธโหดๆหาง่ายๆนะครับนี่ฮะดาบโคโค่ซอสเดี๋ยวผมจะมาสอนแล้วกันนะฮะอ่ะก็คือ จุดสุดท้ายเลยคือจุดนี้ครับต่อให้เป็นคนเก่งหรือว่าคนไม่เก่งคนกลางเนี่ยนะเราก็มาฟาร์มที่นี่ตรงนี้ได้เยอะสุดนะครับนี่ฮะ ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเปิด auto click เนี่ยรวยแน่นอนครับคุณผู้ชม ส่วนอีกวิธีหนึ่งเลยก็คือใส่โค้ดนะครับเวลาที่ผมทำคลิปสอนหรือว่ามีการอัปเดตใหม่ๆผมก็จะทำคลิปสอนใช่ไหมแล้วก็ดูคลิปผมแล้วก็ใส่โค้ดนะครับผม ใส่โค้ดใหม่ๆถ้าเกิดว่ามีโค้ดล่าสุดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับเนี่ยแล้วก็มาใส่โค้ดตรงนี้นะฮะใส่โค้ดที่ได้เยอะสุดแล้วคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะมาสอนทำดาบโคโค่ซอสแล้วคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวจะมาสอนทำดาบโคโค่ซอสเป็นดาบของทัฟก้ารอดาบอาถรรพ์นะครับนี่ฮะข้อดีของมันเลยนะครับมันสามารถแบบว่าตัดกว้างๆได้ครับนี่ฮะเหมาะสำหรับการฟาร์มเพชรฟาร์มตังเลยครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับอาจจะหาพอได้อยู่นะครับแต่คนที่เก่งแล้วอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้แต่ใครที่ไม่ค่อยเก่งหรือว่าเป็นมือใหม่นี่ฮะโคโค่ซอสแนะนำครับผม ส่วนวิธีการหาเลยนะฮะอย่างแรกที่ผมแนะนำให้เราหาผลเสือก่อนนะฮะแล้วก็มาสุ่มผลเสือก่อนตรงนี้ใครที่มีตังค์เท่าไหร่เราก็หาผลเสือให้หมดเลยครับ สุ่มไปเรื่อยๆแต่ใครที่มีแบบผลปีศาจทรายหรือว่าควันที่มันแรงอยู่แล้วอัพ stat จนแรงแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ผลเสือก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะผลเสือหาง่ายอยู่ครับผม ก็อาจจะเปลืองตังค์นะครับแต่ก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ออกมาฮะรอสักแป๊บมันก็น่าจะได้แล้วครับผมแต่ถ้าไม่ได้แสดงว่าเกลือฮะนี่ได้แล้วครับผมมันก็หาง่ายอยู่เห็นไหมได้2ผลติดเลยฮะนะพอเราได้แล้วเราก็กินเลยครับหรือว่าใครที่เจอผลมังกรก็กินเลยก็ได้นะครับพอเราได้2ผลนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยตีโรงงานได้ก็คือให้เรากินผลเสือแล้วก็อัพค่า Devil Fruit เยอะๆเลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ Devil Fruit ให้หมดนะครับค่าช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่เกาะโรงงานแล้วครับผม มาที่นี่ฮะมาตอนเราเก่งๆซะหน่อยแล้วก็มีผลเสือมีพลังอะไรที่โจมตีแรงๆนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็มาที่นี่ฮะแล้วก็เข้าไปในโรงงานครับผม มาที่โรงงานตรงนี้ข้างบนนี้นะครับผม มันจะมีโรงงานเกิดมาทุกประมาณ 5-6 นาทีนะครับมันน่าจะเกิดประมาณ 7 นาทีนะฮะพอโรงงานเกิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นโรงงานให้เราตีเราก็ตีโรงงานไปเลยครับผมเพื่อหา 3 อย่างนี้ หา corn 10% แล้วก็ orb ลาวา 10% แล้วก็ orb gold นะครับ 10% นะครับเนี่ย3อย่างนี้นะแล้วก็หาให้ครบเลยนะ AFK ก็ได้นะครับใช้ผลเสือ AFK ยิง skill ไปเรื่อยๆนะครับผมพอได้ทุกอย่างแล้วเราก็มาหาสิ่งนี้ต่อ หัวนะครับมันจะอยู่ข้างหน้าโรงงานตรงนี้เลยนะครับ นี่มันจะเป็น monster ตรงนี้แหละครับแล้วก็หาหัวไปเลยครับโอกาส drop 50% นะครับนี่ฮะ พอเราได้แล้วนะครับเราก็ไปที่เกาะตรงนี้นะครับใกล้ๆกับเกาะโรงงานแล้วครับผมแล้วก็มาหาอย่างสุดท้ายเลยนะฮะ นี่มาหา orb blue นะครับ orb blue เนี่ยจะ drop อยู่ที่ 40% นะครับ หาจากการตี monster หมสีขาวนะครับนี่ฮะ พอเราได้ทุกชิ้นแล้วทุกอย่างที่ผมบอกไปนะครับจากโรงงานแล้วก็ทรงหมหน้าเกาะโรงงานนะครับแล้วก็ตามด้วย orb blue นะครับนี่เราก็มาที่ตรงนี้ฮะ มันจะเป็นร้านทำดาบนะครับนี่ฮะ orb gold orb ลาวา orb blue corn แล้วก็หัวนะครับแล้วก็ตามด้วยเงิน100ล้านเบลีแล้วก็ตามด้วย100,000เพชรนะฮะแล้วก็ไปหาเงินกับเพชรก่อนนะฮะแล้วก็จากนั้นเราก็ซื้อนะครับดาบโคโค่ซอสเพียงแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับผมบอกเลยว่าดาบเนี้ยมือใหม่เนี่ยดีฮะเอาไปฟาร์มเกาะอีเวนต์เกาะตรงนี้สบายๆแล้วครับผมนี่ฮะนะ สำหรับใครที่มีอาวุธโหดๆคนเก่งๆแล้วไม่ต้องหาก็ได้นะใครที่ไม่เก่งเนี่ยควรหาครับผม แล้วก็มาฟาร์มเกาะอีเวนต์นะครับนี่ฮะบอกเลยว่า easy ปล่อยทั้งวันทั้งคืนนะครับรวยแน่นอนครับนะ จะว่าคนเก่งหรือคนไม่เก่งเนี่ยฟาร์มตรงเนี้ยได้หมดนะครับนี่ตรงนี้ดีสุดนะครับ เปิดฟาร์มเรื่อยๆ auto click ทั้งวันทั้งคืนเลยครับผมนะฮะเปิดมาอีกทีนึงโอ้โห10 ล้านครับโอ้โหบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยฟาร์มดีมากๆครับผมนะฟาร์มทั้งวันทั้งคืนได้แบบ easy เลยครับเราก็ได้ item ขยะเต็มเลยนะฮะขยะนี้น่าจะขายได้เนาะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยฮะ ถ้าขายได้เหมือนใน Blox Fruits ภาคเก่านะโอ้จะดีมากเลยนะฮะเต็มตัวไปหมดนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยวิธีการฟาร์มเพชรนะครับสำหรับมือใหม่ส่วนดับนี้ก็แนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับส่วนคนเก่งก็ฟาร์มที่นี่แหละตรงนี้ดีสุดนะฮะเอาละครับคลิปนี้ก็มีแบบว่าการพูดไปพูดมาวนไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่คลิปนี้แบบว่าก็จัดให้แล้วนะสำหรับคนขอมานะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า